เพียงแต่ ในระบบของบุญกุศลเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของเขา หนึ่งร้อยปีใครจะลงมาเกิดสองร้อยปีใครจะมาเกิดสามสี่ร้อยปีใครจะมาเกิดห้าหกร้อยปีใครจะมาเกิดหนึ่งพันปี ไม่ต้องไปดูอะไรมาก ไม่ต้องไปสมมุติกันเยอะเมื่อก่อนนี้นะ ท่านจตุคามเนี่ยมีฤทธิ์นะอ่ามีฤทธิ์ใช่ไหมล่ะจตุคามรามเทพเนี่ย โอ้คนไหนคนไหนโอ้โหจะพูดแต่เรื่องจตุคาม พอแต่หมดจตุคามไปแล้วก็มีไอ้เขาเรียกว่ามี
ไอ้ไข่
มีไอ้ไข่ ไอ้ไข่นี่ก็เป็นพระเอกคือกันนะ เออ ก็มีไอ้ไข่ พอหลังจากไอ้ไข่มาแล้วก็มีพญานาคมีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มี พระพิฆเนศอ่ะก็ไล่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 กันมานะแต่ก็ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดังนะดังด้วยกันนะ มันเหมือนกับว่าเทพเนี่ยเขาจะสับเปลี่ยนกันลงมาเพื่อสร้างบารมี แต่จะสร้างได้เฉพาะแต่คนของเขา คนคนนี้เคยช่วยเหลือ พระพิฆเนศอ้าว แต่ที่พระพิฆเนศก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามีมีญาณ มีคนที่รับญาณพระพิฆเนศได้นะ อ้าววัดนี้สร้างพระพิฆเนศคนก็แห่กันไป คนเขาก็สร้างสร้างขึ้นมาแล้วก็ว่าดังได้อีก ทำไมถึงว่าดังอย่างนั้นเนี่ยดังเพราะว่าหนึ่งคือคนของเขา เขามีบุญบารมีเชื่อมสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ว่าไม่ดังนะอย่างท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ดังนะ เอออย่างไอ้ไข่นี่ก็ดังนะ เผลอๆในพระนี่สู้เขาไม่ได้อีก อันนี้ได้กว่า คือทำไมถึงว่าตัวเทพเทวดานี่ทำไมเขาจึงเขาจึงได้กว่าเขาได้อะ แต่ทำไมพระเราสู้สู้เขาไม่ได้ เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่สู้ได้กว่าหรือว่า เขาเรียกว่าเสกได้มากกว่าอะไรเป็นเหตุอย่างนั้นเนี่ย คือข้อที่หนึ่ง การที่ตัวเทพเทวดานี่จะลงมาจุติ อยู่ในรูปวิญญาณก็ดีอยู่ในรูปปั้นก็ดีเนี่ย มันจะได้ระยะเวลาของการมาสร้างบารมี และต่อจากนั้นบริวารของเทพเนี่ยก็จะมาพร้อมกัน พอมาขึ้นมาปั๊บเขาก็จะหาที่ลงว่าเออสถานที่ตรงนั้น สถานที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นที่สถิตของเทพตนนี้และบริวารเขาก็อยู่ตรงนี้ แล้วต่อจากนั้นก็ แล้วแล้วแล้วต่อจากนั้นก็จะมีคนที่มีญาณ เขาก็จะสร้างชิปขึ้นมา บนบานศาลกล่าวนิดๆหน่อยๆ คืออุปมาให้ฟังก็คือหมายความว่า เขาเรียกว่าคนมีบุญสัมพันธ์กันนะไม่จำเป็นต้องเซ่นไหว้บวงสรวงมาก เพราะว่าขลังไง แต่คนที่ไม่เคยมีบุญสัมพันธ์กันนี่นะ เอาเลยฆ่าเป็ดห้าตัวไก่อีกหมูอีกเซ่นไหว้อีกทำงานกลัวแต่กลับไม่ขลัง ทำไมก็เพราะว่าบุญมันไม่สัมพันธ์กัน แล้วเทพเหล่านี้เนี่ยเขามาเพื่ออะไร อ่าเทพเหล่านี้เนี่ย เขามาเพื่ออะไร คือนิสัยของเทพเนี่ยเขาจะมาอยู่สองประการด้วยกัน หนึ่ง มาส่งเสริมทำให้คนเนี่ยมีความดี สอง มาส่งเสริมทำให้คนเนี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าพ้นจากภาวะของความลำบากหรือความยากจน ทีนี้สองอย่างนี้เนี่ย มันมีเขาเรียกว่ามีในอุปนิสัยของเทพ แต่ทีนี้ อย่างสมมติว่าอย่างพวกเรานี่ใหญ่ๆขนาดนี้เองฉันไม่เชื่อหรอกว่าอย่างนี้ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันไม่เชื่อว่าเทพนี่จะขลังจะศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วนี่ เทพนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันกับเรา แต่เขาจะไปมีบุญสัมพันธ์กันกับเด็กน้อยหรืออาจจะเป็นลูกหลานเราก็ได้ อาจจะเป็นลูกหลานของเราก็ได้ เขาไปมีบุญสัมพันธ์กัน แต่เขาจะต้องมาก่อนก่อนที่ว่าลูกหลานจะใหญ่เนี่ยเขาก็จะต้องมาก่อน ไปไปมามาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ เช่นอย่างกรณี เขาบอกไว้ว่ามันเป็นวัฏฏะมันเป็นวัฏจักรหรือว่าวัฏฏะแห่งความสงสาร แต่มันไม่สงสารในเรื่องของพระธรรมนะ คำว่าวัฏจักรสงสาร วัฏจักรสงสารเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะ คือลักษณะของการเวียนว่ายตายเกิด กับกับกับวัฏจักรสงสารแห่งการเอื้อเอื้อเขาเรียกว่าเอื้ออาทรเอื้อประโยชน์ ทีนี้พอเรามาพูดถึงคำว่าวัฏสงสารหรือว่าวัฏจักรสงสารเนี่ย ยกตัวอย่าง ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก สมมติว่าหลวงพ่อว่าหลวงพ่อโสธรนี่นะเอา อยู่ถึง อยู่อยู่อยู่ถึงฉะเชิงเทรา อยู่ไปอยู่มาเนี่ยเอาพอพูดถึงนี่เอา แล้วอยู่ๆอ่ะ ร้านค้ามันมีอยู่ร้อยร้านค้า แต่มันมันมันจะมีอยู่สี่ห้าร้านค้าแหละมันขาดบุคลากร พอมันขาดบุคลากรขึ้นมาเสร็จปั๊บ มันมีอยู่วันหนึ่ง อาจอาจจะอาจจะบอกว่าเอาแถวรองนี่แหละ แถวตำบลบ้านสิงห์นี่แหละ ไปกราบเลยไปกราบหลวงพ่อโสธร พอไปกราบขึ้นมาปั๊บอยู่ๆเขาบอกเอาไว้ว่ายังไงมันก็ไอ้คนไปกราบนี่มันก็มันไม่ใช่คนรวยเสมอไปหรอกมันอาจจะคนดิ้นรนหางานทำก็ได้ อาจจะไปหางานการทำอาจจะไป เป็นแม่บ้านล้างถ้วยล้างชามก็ได้ อยากจะไปกราบอ่ะ พอแต่เดินไปขึ้นมาปั๊บ แม่ค้าเขาก็ถามว่า หนู บ้านอยู่ไหนล่ะ บ้านฉันอยู่ตำบลบ้านสิงห์เนี่ย มาบ่อยไหม บอกว่ามาไม่ค่อยบ่อยหรอกแต่ได้ข่าวว่าหลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์ ดิฉันก็เลยอยากจะมาขอพรบ้าง เพราะว่าดิฉันเนี่ย จบใหม่ๆดิฉันจะไป จะไปหางานทำ โอ้ หนูเรียนจบใช่ไหมหนูต้องการงานทำใช่ไหม เอาอย่างนี้ไหม ป้ามีงานเสนอให้ให้เงินเดือนหมื่นเลย ทำไมเนี่ย ให้มา รับลูกค้าเพราะว่าขายของตอนนี้ขายของดีแต่มันขาดนะ มันขาด หามาตั้งหลายเดือนแล้วมันหาไม่ได้สักทีอ่ะ ปรากฏขึ้นมาว่า ทำงานพลางๆไปก่อนก่อนที่เราจะ ไป เขาเรียกว่า ไปรับ ไปสอบราชการ ถ้าเรียนมาทางด้านนี้ด้านนี้ด้านบัญชีนะเอาอย่างนั้นดีเลย เดี๋ยวคอยมาคิดเงินให้ป้านะเจ้าป้าจะนี่แหละ ป้ามีหน้าที่ขายอย่างเดียวคนนับเงินนับทอง ผลสุดท้ายว่า มันยังสอบไม่ได้อะเอามาทำงานกินเงินเดือนเดือนละหมื่นไปก่อนจะไม่หนีก่อนนี้เราจะไปหัวแข็งกับเขาทำไม ก็ในเมื่อเขายื่นข้อเสนอมาให้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรมันวนๆไปอย่างนั้นเนี่ยแต่มันมีความสงสารเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่วัฏสงสารแต่มันเป็นวัฏจักรสงสาร มันมีเอื้ออาทรไปตามสภาพของเขา ผลสุดท้าย พอทำไปทำมาทำมาทำไปขึ้นมา ไอ้หนู เองไม่ต้องไปสอบก็ได้มั้งป้าว่า ป้าเนี่ย ว่าจะไปว่าจะไปเปิดตรงนั้นอีกสาขาหนึ่งอ่ะรู้สึกว่าคนมันลดอยากจะไปเปิดตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้หนูเนี่ยไปคุมตรงนั้น แล้วป้าจะเพิ่มเงินเดือนให้อีกก็ได้ เชื่อไหมว่าคนเรามันต้องมีบุญสัมพันธ์กันมันถึงพูดกันง่ายและมันต้องมีความสนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มันถึง หนุนให้เจ้าของเก่านั้นเนี่ยมีรายได้ดี ปัจจัยเงินทองต่างๆก็หลั่งไหลเข้าบ้านเขา นั่นก็แสดงว่ามันมันน่าจะเป็นลูกเป็นหลานเขาในอดีตชาติ นับจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุทำให้ มีช่องทางได้ทำมาหากิน อันนี้ก็คือลักษณะของคำว่าเทพ คำว่าเทพคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะไปจูนกันในลักษณะเช่นนั้น พอไปไปมามา ไอ้นี่กลับมาบ้านถามว่าเฮ้ยมึงไปไหนมาจะไปทำงานอยู่กับป้าทางนู้นทางนู้นแหละ อ้าวมึงไปตั้งแต่เมื่อไรอ้าวว่าฉันไปตอนฉันไปไหว้หลวงพ่อนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละเขาเชิญฉันทำงานเลย แล้วเขาต้องการที่จะตำแหน่งหนึ่งไหมเขาไม่เอาแล้วเขาเอาแค่คนคนเดียว ถามว่าเงินเดือนเป็นหมื่นแล้วก็ได้หมื่นกว่าหมื่นกว่าไปเรื่อยๆ ถามว่า ทุกคนก็อยากได้อะ มันไม่ต้องไปใช้สมองมากอ่ะ แต่แห่กันไปสมัครกับเขาเขาก็ไม่เอา เพราะทำไมล่ะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี้เนี่ยมันมีเอาไว้คอยบางอย่าง แต่ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อคอย บุคคลที่ค้นหาความจริง แต่มันมีเอาไว้เพื่อรอคอยคนใดคนหนึ่งที่มันมีบุญสัมพันธ์กัน ฉะนั้นเทพเทวดาต่างๆเนี่ยมันเป็นของที่ประมาทมันไม่ได้